สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับ วันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตอีเวนต์อ่าสามการ์ดตัวละครเลหลังสุดโหดนะครับ ตัวแรกมีชื่อว่าสุสาคร ตัวที่สองมีชื่อว่าเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะครับ แล้วก็ตัวที่สามแอกเนธานะครับผมอ่าในบรรดาการ์ดสามตัวที่ผมเอ่ยไปนะ ถ้าท่านได้ตัวใดตัวหนึ่งมา แค่นี้ท่านก็จะเล่นสนุกแล้วนะครับไปเราไปดูวิธีการตามหากันนะครับผม นี่นะ แอกเนธาตัวอีโวนะครับ สุสาครตัวอีโวเทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรตัวอีโวนะครับ วิธีการตามหานะก็ตามหาตั๋วเชียร์ที่กลับมาอีกครั้ง A บวกสองชิ้น ลูกแกะ tier หนึ่ง A สองชิ้น มังกร tier หนึ่ง A สองชิ้น แล้วก็ผีเสื้อ tier หนึ่ง A อีกสองชิ้นนะครับ เพื่อนำมาแลกวัตถุดิบแลกเปลี่ยนตัวละครที่กลับมาอีกครั้ง S นะ แล้วยังต้องหานะครับ อ่าเงาตำราอัญเชิญตัวละครที่กลับมา A บวก ห้าใบนะครับ เพื่อนำมาแลกตำราอัญเชิญตัวละครที่กลับมาอีกครั้ง S นะ จากนั้นนะครับก็สะสมตัวแลกเปลี่ยน S เนี่ยห้าใบแล้วก็ตำรา S หนึ่งใบนะครับนำมาแลกการ์ดที่ท่านอยากจะได้นะ เนี่ยอยากได้ตัวไหนจัดเลยครับโหดทั้งสามตัวนะ ไปเราไปสุ่มกันเลยดีกว่า ไม่ต้องพูดเยอะแยะนะครับ ผมเนี่ยจะสุ่มหาแอคเนธาแล้วกันไอดีเนี่ยเหมือนจะมีผีเสื้ออ่าสมุดแล้วนะครับ สุ่มทีละห้าร้อยนะโอ้โห สองหมื่นเพชรค่าจะพอไหมเนี่ย จัดเลยมาดูดิสองหมื่นจะปิดได้ไหมโอ้ยมีโอกาสจะได้ตัวอีโวด้วยนะ เนี่ยถ้าเปิดได้ตัวอีโวนี่กรี๊ดเลยนะเนี่ยเนาะเอาเลยดีกว่า เอ เอ เฮ้ย อย่างเงี้ย A บวกมาใช่ไหมมันเด้งอย่างเงี้ย อุ้ย double เลยเนี่ย double ตัวเชียร์เลย ว้าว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 ต่อ เอ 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 เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ อู้จะห้าพันละ เอ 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 โอ้โหทุกคน ยากนะเนี่ย เอ เอ อ่าอย่างเงี้ย เอ บวกมานะ อ่า ตัวเชียร์ตัวเชียร์ เอ เอ เอ๊ะ เงายังไม่ออกเลยนะ อ่า เงา เงากับ ตัวเชียร์นะ เอ ผ่านไปแล้วหมื่นหนึ่ง เอ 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 อ่าโอ้ย double อีกแล้ว เงากับตัวเชียร์นะครับ เอ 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 โอ้ย ยากกันนะเนี่ย <laughs> เออ อ่ะ ผ่านไปแล้วหมื่นห้าขอไปเช็คของก่อนนะ หมื่นห้าได้ ได้ตั๋วเชียร์มาห้าใบ อันเนี้ย ตั๋วเชียร์เนี่ยต้องหาสิบใบเนาะ หาสิบใบตอนเนี้ย ได้มาห้าครึ่งทางแล้ว อ่า เงานี่สองใบ เออ ขาดอีกสามใบนะ ตั๋วเชียร์กับเงา ตั๋วเชียร์ห้า เงาสาม หมื่นห้า <laughs> เออ สามหมื่นเหรอ ถ้าจะ ถ้าจะทำ อ่า อีเวนต์เนี่ย ควรจะมีอย่างน้อยสักสามหมื่นเหรอ เอ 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 โอ้โห ทุกคน <laughs> เอ ยังไง โอ้โห เท่าเดิม สองหมื่นได้ อ่า ตั๋วเชียร์ห้าใบ เงาสองใบ จะบ้าตาย คิดหนักเลยเนี่ย ถ้าใครมีเพชรประมาณสองหมื่นกว่าเนาะ อืม หรือว่าผมดวงไม่ดีวะ <laughs> เออ ใครอยากจะทำให้เป็นตำนานก็ทำได้นะครับ ไปซื้อวัตถุดิบที่ทำให้เป็นตำนานนะ ผมมี อีโว นะ ผมอยากจะได้แอกเนธา แค่ตัว อีโว ก็เล่นได้แล้วมั้งเนี่ย อันนี้ตำนานเนาะ เนี่ย แค่ตัว อีโว ผม ผมว่าก็เล่นได้เลยนะ ก็แจ๋วแล้วเนี่ย เออ แต่ถ้าอยากจะได้เปอร์เพิ่มขึ้นก็ทำให้เป็นตำนานเนาะ อ่ะ คลิปนี้ ก็ประมาณนี้ สุ่มไม่ดูแล้ว สองหมื่น ใครอยากจะไป อ่า เสี่ยงโชคก็ไปจัดกันได้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย